แลงครับผม อันนี้เพิ่นสั่งไว้รูปลักษณ์แบบนี้นะครับ เรียบๆ ง่ายๆ บ่โค้งบ่เว้าศิลปะให้ บ่ให้เด็กน้อย ยามเล่นยามหยังบ่ให้เด็กน้อยมาซนมาถืกจังซี่นะ มันมักแบบเรียบง่ายๆ ไม้ประดู่ครับ สิไปส่งในบ้านนี่แหละครับผม พี่ๆ เพิ่นสั่งมาให้เฮ็ด โอเคครับผม ประมาณนี้ เอา ยาวเมตร 90 ทางพุ้นก็ 90 ทางนี้ 71 แต่ความจริงมันสิใหญ่คือกันแหละครับ พอดีวางลายไม้เนาะ ไม้มาต่อกัน วางลายไม้ให้มันใกล้เคียง เกิดความสวยงามครับผม มันก็เลยด้านพุ้นมันก็เลยบ่ใหญ่คือกันว่าซั่นเถาะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวไปส่งครับผม โดยรถลัมโบอีลี่ว่าซั่นเถาะ แซ่บ ประดู่แซ่บๆ ลงโต๊ะ เดี๋ยวเข้าข้างหน้า นี่นะ
ค้อนบักอันมีนั่นน่ะ มันถึงมาให้แล้วบัดนี้มัน คุณมันจัดมันล่องนะ
มาฮอดหม่องแล้วครับผม งานก็ประมาณนี้ ไม่ดู เดี๋ยวเขา
ลูกค้าเลยที่ผู้ใด นี่ ลูกค้า
นี่ลูกค้าคุณพี่ๆ อ้ายใกล้บ้านนี่แหละ เห็นกันมาแต่โดนแล้ว อันนี้ก็ลดให้เพิ่น 500 ถ้าเป็นผู้อื่นทางไกลเต็มครับผม เพราะมันเป็นไม้ประดู่ หนาประมาณ 2 นิ้วครับผม นี่พื้นมันนี่ หนา 2 นิ้ว บ่แม่นประมาณดอก 2 นิ้วแหละ ข่อยวัดไว้ ครับนี่
ไปว่าก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะครับ
เออ มันตีนกูอะ
บักอ้วนน่ะมันขึ้นอันนั้นน่ะ มันขึ้นอันนั้นน่ะ มันแล่นเลย ย่านมันตกซั่นเด้
เดี๋ยวมันก็สิขย่มห้างจักมื้อ นี่เอามาแทนโต๊ะตัวนั้น
บัดนี้มันก็สิไปนั่งกินกินอูดอูดอยู่นั่นน่ะ
มันอยู่นะ อยู่หลังเลย
เพิ่นอยากได้ใหญ่ๆ มีน้ำหนัก หลานน้อยมันค่อยบ่เล่นล้มว่าซั่นเด้
แล้วบ่น้อยนี่
ทำกระสอบนี่ล่ะ ไป สิเอาเข้าครับผมบัดนี้
ผู้ใดเอาแก้วมานั่งกินเฮา
เอา มาฮอดเรียบร้อยแล้วครับผม ฮอดหม่องแล้ว
เมื่อย เมื่อย
เมื่อยอยู่
เมื่อยขนาด
มันหนัก เพราะว่าไม้มันหนาหมด ไม้ประดู่ เลือกมาแต่ไม้แบบเนื้อดีแน่นว่าซั่นเถาะ นี่เพิ่นมักเรียบๆ ง่ายๆ ก็เฮ็ดแบบเรียบๆ ง่ายๆ ครับผม
เอาตะกัว
ขามันก็ประมาณนี้ล่ะ นี่ครับผม ประดู่หมดครับผม อันนี้ได้แล่นแบบโครงสร้างง่ายๆ บ่ได้ยาก นี่มันก็สิเข้ากับเก้าอี้ที่เพิ่นมีเนาะ ก็ได้เก็บของอยู่ นี่ ครับผม
ได้ซื้อน้ำแข็งมาล่ะ
ส่งฮอดหม่องแล้ว นี่นั่งก็สิมานั่งพอดีปั๊บ นั่น ว่ามันนัดกันไว้เด้นี่ เย้ เย้ นี่มันนัดกันไว้อยู่ เออ นี่เด้ เก้าอี้นี่เด้
โอ้ ว้าวเด้
พอดี พอดีครับผม อันนี้ความสูงผม ว่าสิเอา 77 78 แต่ก็ดีครับผม เพราะว่าประตูเพิ่น
หาคอมเมนต์อยู่ได้นี่ ลงเฝ้าลงเด้อ
ประตูเพิ่นอันนี้ มันไปซื้อแนวแก้เมียแล้วเพิ่น <laughs> มันยกกันเมีย ประตูเพิ่น 66
เดี๋ยวจะเอาไปเด้อ เดี๋ยวสิไปเบิ่ง
เออ
มาให้ไปส่องให้ว่า
70 เท่าใดวะ อันนี้เท่าใดฮะ 70
77
77 เด้อเนาะ
เออ
เออ อันนี้มัน 76 ความสูง มันนี่ก็เข้ายาก มันก็ฟิตๆ นั่นล่ะ แต่บ่อยากให้สีถลอก
มันบ่เข้ายากปานใดเด้ มันหนัก
มันหนัก
เออ ถ้ามีคนยกซอยหลายๆ คนมันก็สิง่ายกว่านี้อยู่
แม่น นี่
มันบ่มีคนยกเนาะ
รูปแบบส่ำนี้ครับผม
เฮือนก็งาม โต๊ะก็งาม
เข้ากันหมดแล้ววันนี้ นี่มันเข้ากับสีนี่พร้อมนี่ มันเข้ากันอยู่นะ กับลายกระเบื้องกับลายบ้าน เข้าลงโตอยู่ ก็ออกแบบแบบฟุกๆ กันล่ะ ให้มันเข้ากับบ้าน <laughs> นะเนาะ เออ โอเคครับผม ส่งงานเรียบร้อย
เก้าอี้มีแล้วคัน
เก้าอี้มีแล้ว เดี๋ยวเพิ่นสิให้ไปซ่อมอีกอยู่
ขี้ร้ายก็ซ่างหัวมันเถาะ ว่าแต่มันเข้ากันได้
มันเข้ากัน เพราะว่างานมันออกเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก
คันแม่นนั่นเอาเก้าอี้พร้อมน่ะ
ครับผม
สิเอาไปไว้ไสหมู่นี่น่ะ
แม่น
เก้าอี้มันต่ำโพด
คันเก้าอี้พร้อมก็เพิ่มเงินพร้อมละ อันนี้ตัวนี้ก็
เก้าอี้เพิ่มก็เพิ่มเงิน
ราคาเต็มก็ 8,000 ครับผม เนาะ กว้าง 90 ทั้งหมด 71 ยาวเมตร 95 ครับผม แม่นบ่รู้
คนเราเก้าอี้พิงใส่กัน
นี่ก็กว้าง นี่ความกว้างความหนานี่ 2 นิ้วครับผม 2 นิ้ว เนาะ สั่งผมได้ครับ มักแบบใดแบบใด เนาะ ถ้ามีไม้มาก็สิประหยัดกว่านี้ ไม้ของท่านมา เนาะครับผม ถ้าให้ผมหาไม้ก็พอหาได้ มันก็อีกราคาหนึ่งครับผม โอเคเนาะครับผม ส่งงานเรียบร้อย แซ่บ
อันลืมแม่ บ่ได้บอกว่ายกมาให้แม่ อยู่หน้าบ้านแม่
ยกอีหยัง
เก้าอี้